ขอต้อนรับผู้ชมกลับเข้าสู่รายการ Live New Life สยามดาราค่ะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมตามสาวๆมิสทีนไทยแลนด์ค่ะ ซึ่งพวกเธอไปอัดรายการวันวานยังหวานอยู่ด้วยการแดนซ์สุดเซ็กซี่ค่ะนำทีมโดยเกรซ กาญจน์เกล้า มิน พีชญา และก็เชียร์ ฑิฆัมพรค่ะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะสำหรับเวทีการประกวดค้นหาสาวใสวัยทีนกับเวทีมิสทีนไทยแลนด์ 2011 ซึ่งตอนนี้ก็ได้เริ่มทำการเปิดรับน้องๆที่สนใจเข้าร่วมประกวดกันถึง 2 ภาคไปแล้ว โดยประเดิมกันที่ภาคเหนือและภาคใต้กันไปแล้ว ล่าสุดแก๊งสาวๆดีกรีแชมป์จากเวทีมิสทีนไทยแลนด์ทั้ง 7 คนนำทีมโดยเกรซ กาญจน์เกล้า ไอซ์ อธิชนันท์ เชียร์ ฑิฆัมพร มะนาว ศรศิลป์ หญิงกัญญาพัฒน์มินพีชญาและฮาน่า
ติดตามชมกันได้ทางช่อง7 สีนะ
ลีวิส ก็ได้มาบันทึกเทปรายการวันวานยังหวานอยู่ เพื่อเชิญชวนน้องๆสาวใสวัยทีนทั้ง 4 ภาค ให้เข้าร่วมสมัครเวทีมิสทีนไทยแลนด์ 2011 กันเยอะๆ และนอกจากนี้ทั้ง 7 สาวก็ยังนำโชว์เต้นสุดเซ็กซี่มาให้ได้ชมกันด้วยค่ะ
คราวนี้พวกเราก็มาออกรายการวันวานก็มาด้วยธีมเซ็กซี่เนาะพวกเราแบบแต่งตัว Korea มากเลยวันนี้นะคะ ก็เป็นไงบ้างคะความรู้สึก
รู้สึกดีมากที่เหมือนปกหนึ่งของ Girl Generation ค่ะ <laughs> ซึ่งไม่เกี่ยวเลยนะคะ คือได้หน้าตาอ่อนๆ แบบอ่อนเยาว์ของน้องๆ ช่วยรุ่นพี่ๆ ทั้งหลายใช่ไหมคะเกรซ
ใช่ค่ะ ก็วันนี้สนุกมากนะคะ แล้วก็มีการซ้อมเต้นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พวกเราไม่เคยได้ทำกิจกรรมแบบนี้ร่วมกันเนอะก็นี่เป็นครั้งแรกค่ะ
ค่ะ
ก็ถือว่าสนุกมากๆ ได้มาเต้นได้มาอะไรด้วยกันเนอะเนอะป้าเนอะเนอะ
ค่ะ โอเคลูกก็วันนี้สนุก โอเคน่ารักนะ วันนี้สนุกมากค่ะ คืออย่างที่เกรซบอกนะคะ คือเหมือนเป็นการรวมเอาแบบว่าดาวชาวมิสทีนเลย ตั้งแต่รุ่น นานๆหน่อยค่ะน้องค่ะ รุ่นกับรุ่นหลานๆนะคะ ก็แบบว่ามา เหมือนให้ข้อมูลกับกิจกรรมของการประกวดมิสทีนด้วย ใช่ไหมคะฮาน่า
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
นี่มะนาวโชว์เดี่ยวเลยค่ะ วันนี้ลุยเดี่ยวเลย
ช่างกล้าค่ะช่างกล้ามากโชว์เดี่ยวค่ะซ้อมแต่เมื่อวานไงเลยแบบโอ้วันนี้มาเต็มที่ นิดนึงแน่นค่ะอ้วนค่ะเลยแน่นค่ะ
ตอนนี้มิสทีนไทยแลนด์ก็เปิดรับสมัครให้น้องๆเข้ามาประกวดนะคะ ทั่วประเทศเลยมีทั้งภาคเหนือใต้ออกตกเนาะมีที่ไหนกันบ้างเอ่ยวันเอ้ยปีนี้เก็บตัวที่ไหนนะ
เก็บตัวที่สุพรรณค่ะสุพรรณบุรี
สุพรรณนี่เป็นบ้านเกิดของมะนาวเลยนะคะไหนลองโชว์ภาษาสุพรรณสิคะ
ก็ปีนี้นะคะเปิดตัวเอ้ยไม่ใช่เก็บตัวที่จังหวัดสุพรรณบุรีเก็บตัวที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะอะไรอย่างนี้
เนอร์เลยค่ะ ปีนี้ทุกคนต้องเนอร์เลยค่ะ
แล้ว
ก่อนจังได้ก็เป็นกำลังใจให้ผู้หญิงเตี้ยอายุ15-18 ปีทุกคนนะคะ อย่าลืมมาสมัครกันนักๆนะเจ้า
ตอนยอ
ค่ะก็ 18 กันยานี้ก็ เจอกันเด้อค่ะ
ก็มีความน่ารักสดใสเป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็ อะไรต่อคะ
โอ้ยก็เตรียมความพร้อมมาให้ดีค่ะ หมายถึงว่าแบบมันจะต้องมีการแสดงคนละ1 นาทีใช่ไหมคะ ก็เตรียมตรงนั้นให้ดีๆ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เตรียมรอยยิ้มสดใสแล้วก็พกความมั่นใจของตัวเองมาให้เต็มที่ค่ะ